วันนี้ก็ทำการเคลือบรูปแล้วก็แขวนตากนะครับ ให้แห้งให้ดีเพื่อเตรียมพร้อมที่จะไปใส่ไม้ตับ เคลียร์งานลูกค้าให้เสร็จทีละเจ้าละเจ้า เจ้านี้ก็ 20 กว่าตัวเลยครับ เมื่อใส่ไม้ตับของชุดนี้เสร็จก็มาดูคิวงานคิวต่อไปนะครับ คิวนี้แกสั่งผมไว้ตั้งแต่เดือนมีนาเลยครับ แต่แกบอกว่าน้องเบิร์ดพี่ไม่แขบ เป็นรูปตาพูนแก้วนะครับ ใส่ชุดทหารอากาศนะครับ เป็นชุดปกติเทาคอแบะนะครับ ของทหารอากาศ ผมก็มาร่างโครงสร้างตาพูนแก้วลงในหนังก่อนเลยครับ ถึงต่อเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเป็นชุดเสื้อผ้านะครับ เป็นยศอะไรต่างๆ ก็มาเขียนกันสดๆ ในหนังเลยครับ วาดสดๆ ขีดในหนังเลยครับ ผลงานชิ้นนี้ก็ทางลูกค้าเนี่ยเขาเอาไปให้เป็นของที่ระลึกนะครับ ในงานเกษียณอายุราชการของทหารอากาศครับ แล้วก็ใส่ชุดตามที่พี่เขาต้องการ แต่ไม่ต้องใส่หมวกครับ เดี๋ยวบางทีมันจะแลไม่รู้ว่าตาพูนแก้วนะครับ รายการหนังเบิร์ดจัดให้วันนี้ก็จัดให้ไปเลยครับ รูปตาพูนแก้วใส่ชุดทหารอากาศ ตอนนี้ก็เป็นการแต่งตัวจัดวางนะครับ เครื่องประดับต่างๆ ให้ลงอย่างเหมาะสม เพราะตาพูนแก้วนี่แกเป็นคนอ้วนนะครับ ถึงแบบที่พี่เขาส่งมาให้แลชุดทหารเนี่ยคือคนผอม เราก็ต้องมานั่งจินตนาการแล้วเลยครับ ว่าถ้าคนอ้วนใส่นี่จะอยู่ไปลักษณะไหน ถ้าว่ารูปนี้ไม่นำไปมอบให้เขาเป็นของที่ระลึกเนี่ย เราสามารถล้อเล่นกับตัวละครนี้ได้ อาทิเช่นว่า เสื้อใส่ไม่จุ ดุมฉูด แล้วก็เสื้อปริ กางเกงปริ เข็มขัดก็คาดไม่ถึง ถุงเท้าก็ไม่ อะไรพันนั้นเลยครับ เราสามารถล้อเล่นกับตัวละครได้ แต่เมื่อนำไปให้เขาเป็นของที่ระลึก เราก็จำเป็นต้องตัดให้เรียบร้อยแล้วครับ ดูให้มีสง่าราศี รายการหนังเบิร์ดจัดให้ที่ผมได้สร้างขึ้นมา ผมขอบอกพี่น้องตรงๆ เลยว่าพอผมเห็นออเดอร์นี้เลยครับ แต่โดยความที่พี่เขาไม่ได้รีบนะครับ ผมก็เลยทำตัวที่แปลกๆ อาทิเช่นรูปตาเท่งรับปริญญาอะไรพันเนี้ย ถ่ายคลิปลงก่อน แล้วภายหลังก็ยังมีออเดอร์แปลกๆ นะครับ ที่สั่งเข้ามาอีกมากมาย ที่ผมกำลังจะถ่ายรายการให้พี่น้องได้ชม ไม่ว่าจะเป็นรูปตาเปียกนะครับ คือถือขวดน้ำท่อม อีกข้างหนึ่งถือใบท่อม แล้วก็มีอีกหลายตัวครับ บอกไปเดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์นะครับ พี่น้องก็รอติดตามไว้ก็แล้วกัน ตอนที่นั่งทำรูปรูปนี้ก็นึกถึงผลงานเก่าๆ ชิ้นหนึ่งครับ ตอนที่ผมตัดรูปตาพูนแก้วใส่ชุดลูกเสือ ตาเปียกใส่ชุดลูกเสือ ตานุ้ยใส่ชุดลูกเสือ ตาเท่งใส่ชุดลูกเสือ ตัวโกงใส่ชุดลูกเสือ แล้วก็รูปพระเอกใส่ชุดลูกเสือนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายตัวครับ อาทิเช่นว่านายแก้วใส่ชุดลูกเสือ นายโถใส่ชุดลูกเสือ แล้วก็ยอดทองใส่ชุดลูกเสือครับ จังหวะที่ใส่หมวกลูกเสือก็รวบผมมาอยู่พันนี้แหละครับ อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นพี่น้องครับ ว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เอาไปให้เขาเป็นที่ระลึกเนี่ย เอามาแสดงเราสามารถล้อเล่นกับตัวละครนั้นได้ อาทิเช่นรูปนายโถที่ผมตัดใส่ชุดลูกเสือไปเนี่ย คือดุมปลีครับ กินมากเกิน ใส่เสื้อไม่โจ้ครับ ก็เนี่ยจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ นั่นก็เป็นจินตนาการไปตามสไตล์ของผมหนังเบิร์ดแล้วเลยครับ ตัดให้กับเพื่อนสุดที่รักหนังพรเพชรเมื่อปี พ.ศ. 2562 ที่ผ่านมา ผมยังนึกเสียดายพี่น้องครับ ถ้าย้อนกลับไปสัก 7-8 ปีที่แล้วนี่ มีนายหนังมาสั่งรูปแปลกๆ เยอะมากครับ แต่ตอนนั้นก็ไม่คิดจะทำคลิป แล้วก็ไม่ได้คิดทำรายการอะไร ถ้าได้ถ่ายช่วงนั้นนะครับ รูปแปลกๆ รูปพีคๆ นะครับ รูปขำๆ นี่มีเยอะแยะพี่น้องได้ติดตาม แต่ผมถือว่าวันนี้ผมได้ทำรายการแล้ว ต่อไปข้างหน้าก็มีแล้วครับ มีอีกเยอะที่พี่น้องจะสั่งเข้ามา ก็ฝากพี่น้องติดตามช่องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจ แล้วผมก็จะได้ทำคลิปใหม่ๆ มาให้พี่น้องได้ชมกันเรื่อยๆ เลยครับ ช่วงนี้ไม่ว่าผมจะไปเที่ยวที่ไหนพี่น้องครับ นึกเรื่องขำๆ ขึ้นแล้วเลยครับ ไปในคนหมู่มากตามงานต่างๆ นี่ เวลาผมเดินผ่านจะได้ยินคนพูดว่า หมันไหม หน้าหมันนี่ หมันแน่นอนใช่เลย บางคนว่าคุ้นๆ นี่ หนังเบิร์ดนี่ซะ สาวหนูว่าเดี๋ยวๆ นะ อย่าทักก่อน ต้องฟังเสียงแลก่อน ทักได้เลยพี่น้องเออ ไม่ขบยี่ห้อนี้เลียอย่างเดียว คือผมนี่เริ่มเบื่อภาษากลางเลยพี่น้องครับ หว่างนี้หัดภาษาอีสานแล้ว ไปหาคนข้างบ้าน แกแหลงอีสาน ไปหัดแหลงกับแก ไปวันแรกแกว่าเว้าจั่งใด ผมว่า โอ้ แล้วเติ้นไม่บอกแล้วว่าเติ้นเป็นช่างใด ถึงแกว่า อ้ายเว้าแล้วบ่ฮู้เรื่อง อ๋อ ผมว่าคันแล้วแกรับซื้องูเหลือมกัน คือผมแปลได้หมดตั้งแต่ภาษาเลยนะครับ นี่ก็เริ่มหัดอีสานแล้ว เดี๋ยวแหลงได้วันไหนผมมาแหลงให้ฟัง ภาษากลางนี่ทุ่มก่อน เพราะว่า FC ก็รู้อยู่แล้วเลยครับว่าผมมันเกิดกรุงเทพฯ นะครับ ผมไปอ่านหลายคอมเมนต์นะครับ มีหลายท่านมาคอมเมนต์ว่าน้องเบิร์ดอย่าลืมถ่ายทอดและสอนการแกะสลักรูปหนังตะลุงให้กับเยาวชนคนรุ่นต่อไปได้อนุรักษ์สืบทอดเอาไว้ นั่นมันก็เป็นสิ่งที่แน่นอนอยู่แล้วเลยครับ สิ่งที่ผมทำคลิปอยู่ทุกวันนี้ก็คือ อยากให้เยาวชนคนรุ่นต่อไปได้ซึมซับการแกะสลักรูปหนังตะลุง วันหนึ่งถ้าน้องๆ เขาคิดจริงจัง จริงจังและอยากจะทำอาชีพนี้จริงๆ ผมก็ยินดีสอนให้นะครับ แต่อุปกรณ์การแกะตัวหนังตะลุงนี่มันก็หายากสักนิดแหละพี่น้องครับ ต้องใช้เวลา ตอนนี้ผมยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับลูกศิษย์ แต่ถ้าพร้อมตอนไหนไม่ต้องกลัวพี่น้องครับ ติดตามไว้ทางเพจหนำหนังเบิร์ดแกะรูปหนังตะลุงได้เลยครับ ส่วนท่านที่สั่งรูปหนังตะลุงกันเข้ามาก็ช่วงนี้รอสักนิดนะครับ เพราะว่าแต่ละวันนี่ก็มีภาระหน้าที่เยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นแกะรูปหนัง เดี๋ยวบางวันก็เขียนเพลง บางวันก็ประพันธ์นิยายหนังตะลุง บางวันก็ต้องไปงานสังคม ลางทีก็ขับรถไปสวนปาล์มที่จังหวัดพัทลุง ก็หลายภาระหน้าที่พี่น้องครับ ล่าช้ากันไปมั่งก็กราบขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้รูปตาพูนแก้วใส่ชุดทหารอากาศก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละครับ พร้อมที่จะเคลือบแล้วก็ส่งให้กับลูกค้าที่สั่งกันเข้ามานะครับ เขาก็นำไปใส่กรอบให้เป็นของที่ระลึกในงานเกษียณอายุราชการของทหารอากาศแหละครับ เซ็นลายเซ็นช่างเบิร์ดไว้สักนิด คลิปหน้าจะมาตัดรูปไรแล้วก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับ เครื่องแกงเอกอร่อย เครื่องแกงที่อยู่คู่ครัวใต้มาอย่างยาวนาน